ครับสวัสดีครับนี่วันนี้ผมจะมา ซ่อม ไมโครเวฟเครื่องนี้นะครับ แสงเข้า ถ้ากดปุ่มพวกนี้ครับอันเนี้ย ใช้งานได้นะแผงข้างบนนี่จะร้อน นี่ครับแผงบนนี่จะร้อนไฟเข้าปกติ แต่ถ้าเราแบบตั้งจำนวนตรงนี้เฉย ตั้งจำนวนหน้าจอนะครับ ตั้งอุณหภูมิหน้าเวลาหน้าจอตัวเนี้ยจะใช้งานไม่ได้ นี่ครับคุณต้มอะไรตรงนี้ไม่ได้แต่ถ้าอันเนี้ยความร้อนจากข้างบน คือตัวนั้นแผงตัวบนนั่นครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่จะมีแค่ตอนที่ว่า ตัวเนี้ยใช้ไม่ได้ เรียกอะไรอุ่นต้มน้ำต้มอะไรที่บนเนี้ยใช้ไม่ได้ อันนี้ ก็เลยดู ให้เครดิตช่อง YouTube ผมแต่ผมจำชื่อช่องไม่ได้นะที่เขาสอนทำไมโครเวฟอ่ะ ที่เขาสอนเปลี่ยนไอเนี้ย แต่ผมเช็คค่าไม่เป็นหรอกแต่ผมก็ซื้อมาเปลี่ยนเลย เดี๋ยวนะผมถอดปลั๊กก่อนแป๊บนึง ปลั๊กก่อนนี่ ก็มีเปลี่ยนที่เปลี่ยนไปนะครับ มี ตัวนี้1ตัว ตัวนี้1ตัว แล้วก็ตัวนี้1ตัว แล้วก็ นี้อันนี้แล้วก็ฟิวส์ครับฟิวส์ที่อยู่ในนี้ฟิวส์ขาดเลยนะของมันอะ ฟิวส์มันอะขาดแกะมาเหมือนของพี่เขาเลยที่ช่องในช่อง YouTube อะ ผมก็ดูตามเขาแล้วผมก็ซื้อมาเปลี่ยน แต่บางท่านเขาก็ให้เปลี่ยนตัวนี้ ตัวตรงเนี้ย นะครับ ตัวนี้ พอเปลี่ยนไปแล้วไม่หาย ก็เลยไปดู ที่เขาให้เปลี่ยนนี้ เปลี่ยน ก็มีเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนตัวในนู่นแล้วก็เปลี่ยนฟิวส์3ตัวเนี่ยครับหายเลย ก็งมอยู่นานเหมือนกันครับ หาไปเรื่อยเปื่อยไปครับแล้วก็ดูตามช่อง YouTube พี่เขา พี่เขาสอนดีอยู่ผมจำชื่อช่องเขาไม่ได้ เนี่ยแหละเขาสอนเปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่ มาดูกันว่ามันจะร้อนจริงไหม นะ น้ำก่อนแป๊บหนึ่ง น้ำใส่แก้วก่อน น้ำใส่แก้วแล้ว จับได้ปกติเย็นจ้อยครับเย็นเย็น ใส่แล้ว ปิดฝา ปัก เลย เนี่ย เห็นไหมครับ นี่เป็นศูนย์แล้วนะ เห็นไหมครับ จะปรับไปสัก20 แล้วกดเล่น กลัวครับ ไม่เคยทำสักทีไมโครเวฟ ครับ ซื้อนู่นซื้อนี่มา โอเค มาดูกัน ยี่ห้อนี้นะครับ อุ่นๆเลยครับ แก้วอุ่นเลย เห็นไอไหม ไอร้อน เท่าไหร่ เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง 20 โอเค ไปดูกัน ไม่ได้ทำคลิปรื้อนะครับ ทำเปลี่ยนก็ไม่ได้ทำคลิปเปลี่ยนครับ ก็แค่ซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนเข้าไปเลย เอาละ ร้อน ครับ ร้อนเลยแหละ ไม่เห็นไอเนาะ ร้อนเลยครับ ร้อนเลย โอเคครับ ใช้ได้ นี่ครับ ไอขึ้น โอเค จัดไปครับ ใช้ได้ ใช้ได้ อ้าว นี่เด้อ ยี่ห้อนี้เด้อ ถ้าอาการเปิดติด ไฟเข้าหมดทุกอย่าง กดได้ มีเสียงเตือน มีอะไรหมดทุกอย่าง แต่ว่าไม่ร้อน โอเค สรุปนะครับ ของผมที่เป็น ของคนอื่นผมไม่รู้นะครับ สรุปผมเปลี่ยนอันนี้ เปลี่ยนอันนี้ ฟิวส์ แล้วก็เปลี่ยนตัวสีดำ แล้วก็เปลี่ยนไอ้ตัวเนี่ย อันนี้มันนะ 3 ตัวนะครับ ที่เปลี่ยนไป โอเคนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ยี่ห้อนี้นะครับ นี่ ไมโครเวฟ